ปวดตัวคอบ่าไหล่กายภาพแบบใดเคลมในวงเงิน iHealthy ได้ปอมาเล่าให้ฟังครับสำหรับวงเงินกายภาพนะครับจะอยู่ในวงเงินผู้ป่วยนอกสำหรับแผน iHealthy เล่มเก่านะครับส่วนแผน iHealthy Ultra นะครับจะอยู่ในวงเงินหมวดที่ 19 ครับค่ากายภาพเป็นวงเงินผู้ป่วยนอกเช่นกัน การที่จะใช้วงเงินนี้ได้ครับต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างตามนิยามของประกันนะครับหนึ่งเลยครับต้องกระทำโดยนักกายภาพเท่านั้นนะครับนักกายภาพนี่ก็ต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพด้วยนะครับเข้าร้านนวดร้านสปาแล้วไม่มีนักกายภาพนี่ก็ใช้ไม่ได้ ข้อ2นะครับต้องมีแพทย์สั่งทำกายภาพนะครับคือคุณหมอต้องออกใบรับรองแพทย์ให้ทำกายภาพด้วยนะครับ ข้อ3นะครับต้องมีขอบเขตการกายภาพที่ชัดเจนว่าการรักษาครั้งนั้นเนี่ยมีการทำกายภาพกี่ครั้ง องค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้นะครับจึงจะเคลมค่ากายภาพได้ในวงเงินกายภาพ ทีนี้นะครับหากเราไม่สะดวกไปทำกายภาพที่โรงพยาบาลบ่อยๆ สะดวกที่คลินิกใกล้บ้านมากกว่า เราก็สามารถเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนั้นเนี่ยไปทำที่คลินิกกายภาพใกล้บ้านได้นะครับ ส่วนการเบิกเคลมนะครับสามารถแฟกซ์เคลมได้จากโรงพยาบาลโดยตรงนะครับหรือถ้าไปทำที่คลินิกเนี่ยสามารถส่งเอกสารเคลมผ่านตัวแทน หรือทำผ่านระบบ Emma by AXA ได้นะครับ เพียงเท่านี้การกายภาพก็ไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป หากเพื่อนๆสนใจแบบประกันที่มีการกายภาพนะครับ สามารถติดต่อสอบถามปอได้ทุกช่องทางนะครับ ของเราเนี่ยมีประกันสุขภาพที่ cover ค่ากายภาพตั้งแต่แผน Silver ขึ้นไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ